ภาพที่กำลังปรากฏในสายตาของทุกท่านณเวลานี้เป็นภาพที่อยู่บริเวณศาลองค์ปู่เจ้าเขาเขียว นครสวรรค์ออกนะคะ ศาลแห่งนี้จะอยู่เกาะกลางถนน มีรถวิ่งผ่านไปมาทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งขึ้นสู่จังหวัดในเขตภาคเหนือ ด้านหนึ่งลงไปสู่จังหวัดในเขตภาคใต้นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ารับชมคลิปนี้ หากท่านเคยเข้ามาศาลบริเวณนี้ก็จะนึกถึง ภาพที่สำคัญสำคัญที่ปรากฏในคลิปนี้ได้ ส่วนท่านที่รู้สึกมีความเลื่อมใสศรัทธาอยากจะเดินทางมาที่บริเวณนี้ก็ขอเรียนเชิญให้ท่านสังเกตดูว่าด้านหน้าของศาลจะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ซึ่งเป็นสาขาของเขาเขียวนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้แอดจะนำท่านผู้ชมเข้าไปกราบสักการะ องค์ศาลปู่เจ้าเพื่อขอพรในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการประกอบอาชีพ แล้วก็ติดตามตัวเลขให้กับท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทาง ซึ่งจะนำไปสู่การเสี่ยงโชคในงวดของต้นเดือนธันวาคมนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ท่านท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดขอเรียนท่านผู้ชมให้ทราบว่าเป็นเพียงความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่านที่มีต่อสถานที่แห่งนี้เท่านั้น ขอได้โปรดติดตามตัวเลขโดยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หากแม้ว่าตัวเลขนี้ไม่ตรงตามสลากกินแบ่งรัฐบาล ในช่องวันใหม่สตูดิโอต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าตัวเลขนี้ไม่ตรงตามใจท่านผู้ชมก็ได้โปรดอย่าได้นำไปเสี่ยงโชคนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณทุกท่านที่ไม่ทอดทิ้งในช่องวันใหม่ไปไหน ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ความเมตตาในช่องของวันใหม่ตลอดมานะคะ ใน คลิปนี้แอดจะขอกล่าวถึงในเรื่องต่างๆที่ เอฟ ซี ได้ติดตามถามข่าวเกี่ยวกับว่าในช่องของวันใหม่นั้นทำไมมีคลิปวิดีโอน้อยจังในแต่ละงวด ก็ขอชี้แจงว่า แอดมินช่องไม่มีทีมงานในการช่วยทำสารคดี ไม่มีทีมงานช่วยทำในเรื่องของช่องของตัวเลขนะคะ ก็เลยต้องมีคลิปแต่ละคลิปน้อย เพราะว่าแอดมินทำงานเพียงผู้เดียว การถ่ายทำแต่ละคลิปนั้นต้องเดินทาง แอดมินต้องขับรถเอง ต้องถ่ายคลิปวิดีโอเอง ต้องทำงานทุกอย่างด้วยตนเอง ใน ในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แอดมินมีภารกิจสำคัญซึ่งเป็นงานหลักที่ต้องประกอบการตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงกว่าจนถึง สิบหกนาฬิกาของวันนั้น กว่าจะเดินทางออกจากสถานที่ทำงาน จะถึงที่พักอาศัยก็เกือบค่ำแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องมาทำการตัดคลิปวิดีโอเพื่ออัปโหลดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันบางวันก็ถึงบ้านค่ำเพราะว่าต้องแวะถ่ายทำคลิปวิดีโอในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของสารคดีอีกช่องหนึ่งให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรอคอยอยู่ คลิปของวันใหม่สตูดิโอบางครั้งอาจจะทำให้ท่านสมหวังบ้าง ผิดหวังบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้เป็นอย่างสูง ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินขอประกาศตัวเลขที่ได้วันนี้ก็คือตัวเลขหนึ่งแปดสองนะคะหนึ่งแปดสองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เจ้าขาขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาท้วงติงมาในคลิปของวันใหม่เมื่อวานนี้ ขออภัยท่านด้วยที่ไม่ได้ประกาศตัวเลขให้ท่านทราบ เพราะว่ามีตัวเลขเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นการเสี่ยงทาย เป็นการมองดูของสายตาของแต่ละคน ซึ่งมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าขา คลิปนี้ก็ประกาศให้ท่านทราบแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากพบแอดมินหรือว่าอยากรู้จักว่าแอดมินช่องวันใหม่สตูดิโอนั้นคือใครที่ไหนอย่างไร สูงต่ำดำขาวสวยสาวหรือว่าแก่หรือว่าขี้เหร่อย่างไรก็ขอได้โปรดติดตามช่องของวันใหม่ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อวันใหม่มีความพร้อมวันนั้นแล้วก็จะออกมายืนอยู่หน้ากล้องให้ท่านได้พบได้เจอกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามชมในช่องวันใหม่แม้ว่าจะได้ยินเพียงเสียง ก็อย่างไรก็แล้วแต่หากท่านอยากให้วันใหม่ปรับปรุงผลงานด้านใดอย่างไรบ้างก็ขอได้โปรดแสดงความคิดเห็นใต้คลิปแต่ละคลิปได้ทุกวันตลอดเวลานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ